ประจำเดือนเมษายนของชาวราศีพิจิก ในเดือนนี้ ในเรื่องของการงาน การงานในเดือนนี้ขอให้คุณมีความตั้งอกตั้งใจ คุณเป็นคนที่มีความสามารถฝ่าฟันอุปสรรคแต่อาจจะออกเป็นคนดื้อรั้นสักเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องของการงาน คุณอาจจะมีความเชื่อมั่นในตนเองสูง ทำให้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้ แล้วถ้าหากคุณไม่รอบคอบ ขอให้คุณระมัดระวังว่าคุณอาจจะโดนคนใส่ร้ายป้ายสี หรืออาจจะมีคนที่โยนความผิดที่ไม่ใช่จากที่คุณก่อให้คุณจะต้องรับผิดชอบ การงานในช่วงนี้ก็เลยดูนิ่งๆ ยังไม่ค่อยขยับขยายไปไหนแต่คุณมีความสามารถเชื่อได้ว่าไม่ว่างานจะออกมาในรูปแบบไหน ด้วยความสามารถของคุณด้วยความเชื่อมั่นของคุณ คุณก็จะทำงานนั้นได้อย่างประสบความสำเร็จไม่ยากเย็นจนเกินไปสำหรับในเรื่องของการเงิน การเงินในช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวมากสักเล็กน้อย อาจจะเป็นเรื่องของการแต่งตัว หรือการกินการใช้อย่างเป็นที่พออกพอใจของคุณรวมทั้งระมัดระวังในบางเรื่อง หรือเป็นเรื่องที่คุณไม่ได้ก่อ แต่คุณอาจจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ หรือความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรถบ้านเรือน หรือเป็นเรื่องของบุตรหลานบริวาร แม้กระทั่งเรื่องสุขภาพของคนในครอบครัว ก็อยากให้คุณระมัดระวังการเงินในช่วงนี้เกี่ยวกับปัญหาเหล่านี้ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ อย่างไรเสียก็ยังเป็นคนที่มีความสามารถที่จะหาเงินหมุนได้คล่องตัวเหมือนเดิมพอสมควรสำหรับชาวราศีพิจิก ในด้านของความรัก ความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้คุณอาจจะดูหงอยเหงาไปบ้าง คุณอาจจะเป็นคนโสดในบางคน หรือบางคนที่มีคู่แล้วก็จะอยู่เหมือนอย่างคนโสด ทำงานต่างถิ่นต่างแดน อาจจะไกลกันนานๆอาจจะมาเจอกันที บางคนแม้จะมีคู่แล้วแต่ก็ยังรู้สึกว่ายังอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย ยังไม่ค่อยมีความสุขมากจนเกินไป สำหรับคนที่เป็นยังเป็นคนโสด คนที่ยังเป็นคนโสดช่วงนี้คุณค่อนข้างจะมีเสน่ห์และเป็นที่ต้องตาต้องใจของคนภายนอกมากเลยทีเดียว แต่คุณก็ยังอยากที่จะอยู่เฉยๆ อยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่เป็นโสดมากกว่าในช่วงนี้ เพราะช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาลบเล้าทำให้คุณไม่ค่อยโฟกัสในเรื่องนี้มากมายจนเกินไป ก็ขอให้คุณเพียงแค่คบๆไว้รอเวลาศึกษาสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณ และคุณก็จะได้เลือกคนที่ถูกใจที่คุณได้ตั้งใจและสมปรารถนา